มาครับมาเพื่อนๆมาผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูร้านอะไรเนี่ยผมมาเรามาดูกันเลยผมมาร้านเนี่ยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ร้านอะไรครับผมเนี่ย
ร้านขายก๋วยจั๊บค่ะ
ร้านก๋วยจั๊บนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยจั๊บนะครับเพื่อนๆครับผมเนี่ยร้านก๋วยจั๊บมีอะไรบ้างครับผมมีเมนูแนะนำไหม
มีก๋วยจั๊บเส้นเล็กเส้นใหญ่ค่ะเส้นมาม่าก็มี
ก๋วย โอ้นอกครับผมนี่ตามป้ายนะครับผมเอ๊ะทำไมป้ายเล็กจังนี่ครับผมนี่นี่ครับผมใครที่จะมาก็ตามป้ายนี้เลยนะครับผมนี่ก็มีนะครับผมนี่อันนี้นั่งกินที่นี่ก็ได้ใช่ไหมครับผมมาเพื่อนๆมาดูเร็วมามาเพื่อนมาดูก่อนโอ้มีโต๊ะมีโต๊ะให้นั่งด้วยเนาะครับเนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ
โอ้น้ำน้ำน้ำก็มีตรงนู้นครับเพื่อนๆหนูมีน้ำ
ตามบริการตัวเองเลยค่ะ
โอ้มีน้ำด้วยนะครับผมผมนี่สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ นี่นะครับผมนี่มีนะครับผมนี่ โอ้นี่ก็เป็นร้านอันนี้มีเพิ่งมีหนึ่งโต๊ะนะครับผมอันนี้เปิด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 กี่วันนี่ครับผมเปิดได้กี่
เพิ่งเปิดค่ะวันแรกค่ะ
โอ้เพิ่งเปิดเพิ่งเปิดมาแล้วโอ้ทำไมถึงได้เปิดครับขอสอบถามหน่อย
มีลูกมีคนตัวเล็กแต่อยากอยู่กับลูกกับครอบครัว้
โอ
ทำ
ครับ โอ้ยอยู่กับครอบครัวนะครับผมนี่โอ้นั่งกินก็ได้ใส่ถุงก็มีใช่ไหมครับผม
จ้า มีค่ะ
ใส่ถุงก็มีนะครับผมนี่นะครับผมก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับผมตอนนี้อยู่กับพี่ฟายมาแล้วนะครับผมวันนี้ครับผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่ร้านขายก๋วยจั๊บครับผมอันนี้มีชื่อร้านไหมครับผมนี่หรือ หรือยังไม่ได้ตั้ง
ยังไม่ได้ตั้งค่ะ
โอ้ยังไม่ได้ตั้งนะครับผมนี่นะครับวันนี้ก็เป็นร้านขายก๋วยจั๊บจากคุณพี่คนนี้นะครับผมเนี่ยวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูนะผมแล้วถ้าเกิดอย่างนี้คือแบบ
เพิ่งเปิด
ไม่สะดวกอย่างนี้มีมีส่งหรือมีอะไรไหมครับผมเนี่ย
มีค่ะส่งค่ะ
มี
มีบริการส่ง
โอ้
มีบริการส่งค่ะ
โอ้มีบริการส่งด้วยนะครับผมเนี่ยโอ้มีแล้วแล้วเวลาจะสั่งสั่งยังไงครับผมเดี๋ยวมี
มีเบอร์ค่ะเบอร์ติดต่อ ตามเบอร์นี้เลยจ้า
โอ้มีนี่ครับผมนี่ครับเพื่อนๆครับผมดูนี่นี่ก็คือเบอร์ติดต่อนะครับผมคือการสั่งนะครับผมนี่สำหรับใครที่อยากจะกินร้านก๋วยจั๊บนะครับผมนี่ครับผมของพี่คนนี้นะครับผมนี่ก็มีบริการส่งด้วยนะครับผมไม่จะเป็นก๋วยจั๊บเส้นเล็กก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะครับผมเส้นมาม่าก็มีนะครับผมแล้วก็ผมเห็น
เมนูเพิ่มเติมด้วยค่ะนี่
นี่ครับผมโอ้เห็นแวบๆอะไรนี่อันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
ก็ ขนมจีนค่ะ
โอ้เป็นขนมจีนนะครับผมนี่มีขนมจีนด้วยนะครับผมนี่
อันนี้น่าจะขายได้เยอะแล้วใช่ไหมคะนี่น้ำ
จ้าจะหมดหม้อแล้วค่ะ
ลดเยอะเลย
นี่นะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับผมราคาไม่แพงด้วยนะเพื่อนๆดูตามป้ายนะผมมีก๋วยจั๊บพิเศษยี่สิบบาทเองครับเพื่อนๆดู ยี่สิบบาทเองดูเพื่อนดูนี่เพิ่มไข่ดูเพิ่มไข่เพิ่มอีกแค่ห้าบาทเองเพื่อนๆน่ะ เออดูสิ แค่ห้าบาทเองเออเดี๋ยวนี้นะครับผมของก็แพงแต่นี่ขายราคาเป็นราคาย่อมเยาเพื่อนๆดูครับผมนี่ เพิ่มตีนไก่เพิ่มอีกห้าบาทเองครับเพื่อนๆเนี่ยครับตีนละห้าบาทนะผมใครที่อยากจะสั่งพิเศษก็เพิ่มอีกแค่อย่างละห้าบาทนะครับเพื่อนๆดูสิโอ้ สำหรับที่เราสั่งกลับบ้านใส่ถุงก็มีชุดเครื่องปรุงมีอะไรให้ครบเลยใช่ไหมครับผม
มีค่ะมีให้ครบเลยค่ะ
มีให้ครบเลยครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆมาดูหน้าร้านก็ได้ร้านก็เป็นร้านไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับผมนี่
ร้านเล็กๆค่ะ
โอ้ร้านเล็กๆนะครับผม
แต่คุณภาพไม่เล็กนะคะ
โอ้นี่ครับผมก็มีสำหรับใครที่อยากมานั่งทานที่ร้านก็มานั่งทานได้เลยนะครับผมที่นี่ก็มีเก้าอี้ให้นั่งนะครับผมเนี่ย
มา
แล้วสำหรับคนที่อยากจะมานี่ครับผมนี่เราเราต้องมาที่นี่ที่ไหนครับผมบางคนอยากจะมากินที่ร้านนี่ครับผมเนี่ย
อันตั้งอยู่บ้านดองหัวหมูนะคะ
อ๋อ
มาเส้นถนนเจ้าเสด็จ
โอ้ครับผม
มาถึงเอ่อมันจะมีป้ายบอกทางมาทางเอ่อเลี้ยวซ้ายเข้ามา เป็นบ้านน้องหูหมูค่ะ
โอ้บ้านน้องข้าวหมูนะครับผมอยู่ที่นี่อยู่ที่ตำบลน้ำคำใหญ่นะครับผมที่
จ้า
อำเภอเมืองยโสเลยผมขี่จากนี่ไปก็ประมาณสองกิโลถึงสามกิโลถึงในเมืองนะครับผมนี่
หรือพิกัดนี่ข้างๆรีสอร์ทนี่ง่าย
หรือใคร อยู่ข้างๆรีสอร์ทนะครับผมข้างๆรีสอร์ทสีฟ้ารีสอร์ทนะครับผมเนี่ยแล้วก็นะครับผมสำหรับใครที่ไม่สะดวกครับผมก็มีเบอร์ครับผมนะเบอร์นะครับผมนี่ที่เราให้เพื่อนๆได้ดูผมสามารถโทรสั่งพี่เขาได้นะครับผมมีบริการส่งด้วยใช่ไหมครับในเมืองก็ส่งนะครับผมแล้วก็เขตตำบลน้ำคำใหญ่ของของที่นี่ใช่ไหมครับเฉพาะที่ของที่จังหวัดยโสนะครับสามารถ
ค่ะ
โทรสั่งกับพี่แกได้เลยนะครับผมมาครับผมวันนี้ก็ให้พี่เขาฝากร้านนิดนึงครับผมเนาะ
ฝากร้านด้วยนะคะ ถึงจะเป็นร้านเล็กๆ แต่คุณภาพใหญ่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมลาไปก่อนผมพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย